อากาศ หอมหอบเนาะ อากาศตอนเช้าๆเนาะ ฝนตก ครับ แย่ๆๆเนาะ อยู่หนาวเนาะ ขึ้นมาขึ้นมา มาสอบไม้ใหม่มานี่ บ่ฮู้ว่าสิมานอยู่บ่เนาะพี่น้อง ไม้ของแท้ได้มื้อแรงนี่ ไปแล้ว ไอ้เขาขี่แพ้ อ้าวเมื่อกี้ลืมบอกมันบ่เข้าไปเชียว นี่เอาใส่มายามเม็ดเพียกเนาะ มีปลาปลาครึ่งตัวหนึ่ง เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อ โอ้ดี นี่ <laughs> เอออู้ อู้แห้งแท้ แห้งแท้ อู้ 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 นี่คือดอก อายา สายบิ๊กสายบิ๊กสายบิ๊ก สายบิ๊กเบลอเนาะ อ๋อหนวดขาวเองเลย เฮ้ย เอา <laughs> พอเท่านั้นแหละพอเท่านั้นออกเลยเอาออกเลยได้เลยได้ปลาแขใหญ่ปลาเครื่องใหญ่เฮ็ดจังได๋ มัดหางแล้วก็ลามไป
สนเข้า
มันเข้าล่างก่อนบ่
โอ้หลัง
เฮ็ดให้คงไกลๆเลยเบิ่งสามสี่เสีย
พอรุดมือนี่โอ้
โอ้ ตาย
ใหญ่เลยโอ
เออ้
โอ้กัดมือ
โอ้ย กัดมือเอ้ย
ปลาจะมากัดมือโอ้
เอ้ย ตาย เอ้ย
ปลากัดมือพี่น้อง
เอา ตายแล้วตายแล้ว
ปลาจะมากัดมือเลยตายตายตาย